โอ้หิมะ
โอ้ยมันตกกระหน่ำ summer sale จังวะ
ว่า วันนั้นไปเยอะไหมวี ว้าวตรงนี้สวยดูแสงสิ
มันไม่ค่อยตกเท่าไหร่อ่ะวันที่เราไปอ่ะ
อ๋อ ไปเห็นแต่หิมะแต่มันไม่ตก
ใช่แต่มันฟูมันสูงอ่ะหิมะมันสูง
หิมะสูงมาก
อืม
อืม
เนี่ยดูเด็ดแต่ตกลงมาแล้วก็แสงแสงมันส่องสวยดีอ่ะ ส่งให้ในร้านแล้วนะคะ ยังดี รีบสิเดี๋ยวจะลบแล้วก็ถ่ายใหม่ แมวเต็ม เขียนรูปจำไป
มันเกล็ดมันเป็นเกล็ดเพชรเพชรอะสวยจังเลยอ่ะ
งามมากนะครับ นี่เรามาดูสามร้อยหกสิบองศาเดี๋ยวนะครับ
พี่ออน
อ้าวพี่แชมป์ไลฟ์อีกแล้ว
อันนี้ไม่ได้ไลฟ์ครับแต่ว่า เดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้ให้ดูกันได้เห็นบรรยากาศรอบๆเลยเจ๋งๆเลย ว่า วิทยาการ Facebook ยังไปไม่ถึง แต่เคยเห็นคนไลฟ์อยู่นะไลฟ์ในสามสิบสามร้อยหกสิบองศาแต่ว่าไม่ทำเป็นพวกคนพวกจีนคนไต้หวันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ๋อ
เออมันเหมือนว่ามันต้องไปเป็นพวก
มันต้อง track ด้วย
ที่คนแล้ว
ใส่กล้อง วี อาร์ ก็ได้นะจริงๆอ่ะ
เหมือนเรามาด้วยกันเลยมองทางไหนก็ได้ซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นี่ก็ไลฟ์ไปด้วยนะครับแล้วก็ถ่าย นี่ไปด้วย ชอบแบบก้อนเมฆข้างบนมันแบบว่าเหมือนมันแตกตัวแบบ
อ๋อ
ลมมันพัดแล้วมันเมฆมันแตกตัว เหมือนบ้านนอกครับเรา นี่มันมีน้ำครับเอาครับ เดี๋ยวเราให้พี่พักเรา สาธิตนะครับการ
โดดน้ำ
ดื่ม การดื่มนะโอ้โหมุมนี้ก็สวยเลย
ไม่ใช่
มาช่วงเวลานี้ค่อนข้างดีมากแสงสวยมาก เอาครับ ผมเป็นคน ไม่ค่อยบริสุทธิ์เท่าไหร่ครับอุ้ยไอ้ปลา อ่ะพี่พัก
ฮะ
อ่ะสาธิต
มันจะไปสาธิตอะไร
นี่ไง
ลืมไปแล้ว
นี่อ้าว
ล้างซ้ายล้างขวา
ออนไปเร็ว ไปชำระ
อ่ะอ๋อ
จิตใจ
ซ้ายขวาขวาซ้ายว่าลืมแล้วอ่ะ
อันโสมม โหดโหดเลยเรา
สวมมุมเหรอ
เอาครับ
ขวาซ้ายซ้ายขวาว่าลืมแล้วอ่ะ
นี่ไงป้าป้ายป้าย
มีป้ายครับ
อ๋อ
ดูได้
มือซ้ายใช่ไหม
มือซ้ายก่อนนี่เหรอ
นี่ผมขอบายอย่างเดียว
จับมือขวาเออ
หนาวมือตายอยู่แล้ว
อ่ะซ้าย น้ำมันยัดน้ำเย็นป่ะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ขวา
ไปนู่นไปนู่นเหรอ
ไม่ได้ทำข้อสอบนะ
มันไม่ต้องเดย์ขนาดนั้นก็ได้นะ
อ่ะแตะแตะปาก เอาที่มือแล้วว่าแตะแตะเออ
แล้วก็
เลยไม่เหลือล้างกระบวยตัวเองเลยจริงๆมันต้องเหลือล้างกระบวยไง
ตักอีกทีอ่ะล้างกระบวย
หน้าหน้าแหกแค่นี้นะครับ
วิธีมาก น้ำเย็นป่ะ
Goodbye
น้ำไม่เย็นเท่าไหร่เพราะว่ามีชา